สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะสำหรับ สาวกแฟนๆของ ClibClabs โดยเฉพาะนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงปลาแล้วก็เปิดกล่องเปิดหีบสมบัติกันนะคะ ช่วงนี้ก็ ยังสามารถ spin ได้อยู่นะ ก็ยังโชว์อยู่นะ ก็ spin กันไปเรื่อยๆ เพื่อรับรางวัลนะ ก็ ในวันนี้ จะพามาเปิดตรงนี้มีไม่เยอะนะ แต่ว่าก็จะเปิดให้ดู ถ้าใครที่ดูวิดีโอไปนานๆนะคะ สะสมไว้เยอะๆ ตรงนี้ก็จะมีเยอะนะ เวลาเปิดก็จะตื่นเต้นอย่างเยอะเลย แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้ว่า กดตรงมีแล้วกัน เราจะเลี้ยงปลายังไงให้ปลาเราโตไวๆ อันนี้ก็ยังไม่โตสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเข้าไปในอควาเรียม นะเมื่อสักครู่นี้เราให้อาหารปลาของเราไปแล้ว แล้วทีนี้ทำไงปลาคุณจะโตไว เห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงไข่มุกไข่ปลาเนี่ย ตอนนี้ก็เก็บมาได้อยู่ที่ เก็บมาได้ที่ 403 เหรียญ ส่วนตรง total value เนี่ย เพิ่งจะ 2,000 กว่าๆนะ ก็คือเป็นเหรียญที่ปลากำลังเติบโต แล้วก็มีส่วนของ ตัวนี้ปลาทองนะคะ ที่ตอนนี้ก็เพิ่งจะได้ที่ 0.58 นะ ยังไม่ถึงดอลลาร์หรอก เพราะว่าไม่ค่อยได้เลี้ยงมันสักเท่าไหร่ บางวันก็ขยันเลี้ยง แต่ว่าก็จะมีสิ่งหนึ่งที่คนเลี้ยงปลาจะต้องรู้นะ เดี๋ยวจะพากดตรง shop นี้นะ เรากดตรง shop นี้ อุ้ย ไม่ใช่สิ ขอโทษนะ back ไปใหม่ กดตรง ไข่มุกไข่ปลานี่แหละ ตรงที่เรามี 403 เหรียญ ตรงนี้แหละ ให้เราดูตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ใน รายการแรกอะ 200 เหรียญที่เราจะต้องใช้ไข่มุกเนี่ยแลกซื้อมานะคะ รายการที่2นี้อยู่ที่ 400 นะคะ ถ้าเราซื้อของพวกนี้คือเราจะได้ปลาตามมาด้วย แต่สำหรับรายการที่3ที่เป็นขวดโหลขวดอาหารปลาเนี่ย ตอนนี้มันเป็นสีเทานะ อยู่ที่ 1,200 ไข่มุก แต่ว่า ไข่มุกเรายังไม่ถึง 1,200 เพราะงั้นตรงนี้ก็จะไม่ขึ้นสีส้มเพื่อที่จะให้เราซื้อได้นะคะ ก็คือจะบอกว่าการที่เราซื้อตรงนี้ เวลาเราเก็บไข่ปลาเพียงพอที่จะซื้อสำหรับราคาตรงขวดโหลเนี่ย ซึ่งราคามันก็จะเปลี่ยนไปนะ ในแต่ละครั้งที่เราทำการซื้อเนาะ คือตรงนี้พอเราซื้อ อันนี้ซื้อไป2ครั้งแล้ว ครั้งล่าสุดนี้ซื้อ 600 แล้วถ้าเกิดว่าไข่ปลามีถึง 1,200 เนี่ย ก็กะว่าจะซื้ออีก เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ย มันจะช่วยให้เวลาเรา มีอาหารปลาในขวดโหลใช่ป่ะ แล้วเรากดตรงขวดโหล อาหารปลามันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนคำว่า feed เนี่ย เป็นคำว่าฟรี เป็นจำนวนครั้ง อาหารเม็ดว่างั้นเถอะ เราก็กดตรงนี้ ตรง feed เนี่ย เพื่อที่จะให้อาหารปลานะ มันจะทำให้ปลาเราอะโตไว จากที่เคยแบบว่า โอ้ ตั้งนานกว่าจะได้เลเวลหนึ่ง กว่าเหรียญ กว่ามูลค่าของเจ้าปลาทองนี้จะขึ้นในแต่ละ step แต่ละจำนวนเนี่ย มันช้า แต่พอเราซื้อ ไอ้ขวดโหลนี้เพิ่มในปริมาณ ที่มากขึ้น จำนวนเงินที่ จำนวนเหรียญที่ต้องใช้มากขึ้นเนี่ย ปลาเราก็จะโตไว เวลาเราให้อาหารมันตึ๊บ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 เนี่ย กดตรงนี้เนี่ย ปลาเราจะโตไว ยอดเงินของปลาทองเนี่ยก็จะขึ้นไวด้วยนะ ก็มีเท่านี้นะ ก็ ขยันขยันเลี้ยงปลากัน เก็บไข่ให้ได้เยอะๆ ก็จะได้ทำให้ปลาทองเราเพิ่มมูลค่าได้เร็วขึ้นนะคะ เท่านั้นเอง ก็คลิปนี้ก็จะไม่เข้าไปดูเพื่อน ไม่เข้าไปดูอะไรนะ ก็ จะมากดตรงนี้ ถึงจะไม่เยอะ กด reward ก่อนก็ได้ ตอนนี้มี 19 กดเลยรัวๆเลย มันเป็นความคืบหน้าที่มันอาจจะไม่เยอะนะ แต่ว่าบางทีบางคนเขาก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ เล่นๆไป เมื่อไหร่มันจะโตอะไรอย่างเงี้ย พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่า มันมี ต้องทำอย่างนั้นนะ ต้องทำอย่างนี้นะ เพื่อที่จะย่อเวลา เพื่อที่จะช่วยให้เราอะได้ปริมาณเหรียญที่ไวขึ้นนะ กดไปเรื่อยๆ ตรงนี้แหละ reward ตรงนี้แหละที่จะสะสมในช่อง ลุ้นสี่เหลี่ยม สี่ช่องตรงนั้นนะ เดี๋ยวกดเสร็จพาไปดู เนี่ยในช่องเนี้ย ตรงนี้นะ สี่ช่องเนี้ย พอเราได้ reward เยอะๆ มันก็จะสะสมจนเต็ม เดี๋ยวเราจะกดช่องแรกที่ลุ้น 10 เหรียญกัน อันนี้เลย เข้าไปเลย เรากด play เลยนะ แล้วเดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีอะไรแบบตื่นเต้นนิดนึง กด play เลย เน็ตเราสุดยอดมาก นี่นะ มันก็จะขึ้นมาแบบเนี้ย เลือก จะได้เท่าไหร่ อันไหนดี ตึ๊ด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  อันกลางสุดท้ายแล้วกัน ลุ้นมาก confirm เลย เปิด <laughs> คือจะ back กลับก็ไม่ได้นะ มันได้แล้วอะ เยอะมาก 0.02 ดูดิ มันอยู่ตรงนี้อะ โอ้ย ได้สักครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้เนาะ โห ต้องรอนะเนี่ย อ่ะ มาดูช่องนี้กัน 500K ก็เอา เพเลย เลือกเหมือนตะกี้นี่แหละ จะโชคดีไหม จะได้เยอะไหม เอาช่องไหนดีล่ะ อ่ะ ช่องนี้ confirm ได้ 1,500 30,000 อยู่ที่เดิม <laughs> เอ้ย มันต้มเราหรือเปล่าเนี่ย ไม่หรอกเนาะ หมดแล้ว ที่เหลือก็รอนะ อันนี้ถึงไหนแล้ว เนี่ยเห็นไหม ก็พยายามดู เนี่ยใกล้จะครบ 120 เราก็จะได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วกับ Amazon Coupon นะ ก็เดี๋ยวกด Reward ดูวิดีโอไปอีกสักหน่อยหนึ่งก็จะได้ลุ้นช่องนี้อีกแล้ว ก็สะสมมาเยอะๆก็ได้ เขามากดทีนึงก็ตื่นเต้นดีเนาะ ตอนนี้ก็ไปดูวิดีโอแล้วกัน ไม่เหลืออะไรแล้วนี่ หมดแล้ว ได้จึงหนึ่งนะ ก็เท่านี้ละค่ะ ไม่มีอะไรมาก เล่นเกม อยากได้เยอะก็หมั่นเล่นเอาเนาะ อันโน้นนิดอันนี้หน่อยผสมปนเปรวมกันมาก็ได้เงินเข้า PayPal นะ แต่ว่า PayPal เนี่ยก็คือเงินสดที่อยู่ในนั้นจำนวนเงินบาทที่แปลงค่าแล้วต้องอยู่ที่ 5,000 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมการถอนอยู่ที่ 50 บาทนะ จากการที่ถอนเงินบาทออกจากกระเป๋า PayPal นะคะ ใครยังไม่มีก็สามารถ search หาแล้วก็หรือว่าใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปมีอยู่นะ ที่ลิงก์สำหรับสมัครกระเป๋า PayPal ก็ใช้ได้สากลทั่วไปนะคะ ก็สมัครไว้นะคะ รอยืนยันตัวตนก็ประมาณไม่เกิน 48 ชั่วโมงสำหรับกระเป๋า PayPal สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ละค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนิดๆหน่อยๆอย่าลืมกดไลค์ติดตามให้หน่อยนะ เป็นเพื่อนกันนะ ขอบคุณนะคะ